ก็อื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยวดีๆนะครับพร้อมทั้งพบเจอกับสิทธิพิเศษจากทาง CP นะครับมีอีกมากมายเดี๋ยวเราจะมีพี่ๆทีมงานของเราใส่เสื้อ CP ของเรานะครับเดินประชาสัมพันธ์อยู่นะครับอยากให้ไปรับสิทธิพิเศษตรงนี้กันอยากให้ไปพูดคุยกันอย่างเต็มที่นะครับและในตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นเวลาสำคัญแล้วนะครับที่จะให้ทุกท่านได้รู้จักกับทางผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง CP Chicken Frank พริกนะครับนะฮะและตอนนี้นะฮะหน้าที่พิธีกรของผมนะฮะก็คงหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมนะฮะไส้กรอก CP Chicken Frank พริกของเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปเดินทัวร์กันนะฮะขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ ชื่อไปกับท่านช่วยเต้นครับผม ช่วยเต้นฮะรอท่อนฮุกนะครับผมท่อนฮุกนะครับตามน้องกระจาครับผม ผมรอท่อนฮุกผมรอท่อนฮุก ข้างล่างโยกไปด้วยครับเอาดักไปด้วย dance with me dance with me โอเค เอาแล้วเอาแล้ว ท่อนฮุกจะมา ดังๆพร้อมกันไปครับผมไปด้วยกันมา ว้าว โอเคครับขอเสียงให้น้องกระชาแล้วก็ดักไวเดอร์ของเราด้วย เดี๋ยวพบเจอกันกับขบวนพลุข้างล่างนะครับผม
Do the Harlem Shake.